จะแก้ปัญหานะคะ ไม่ใช่เริ่มที่การหาคำตอบ แล้วมันเริ่มที่ไหนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันค่ะ ใครเข้ามาแล้วสวัสดีทักทายนะคะ แชร์ไลฟ์นี้ออกไปหัวใจและยิ้มกดได้กดเหมือนเดิมค่ะ ถ้าเราเพิ่งเคยเจอกันมาดามฟินนี่เป็นกูรูที่ออมมันนี่นะคะ ชอบพูดชอบคุยชอบเขียนเกี่ยวกับเรื่องเงินงานชีวิต อยากให้คนที่ติดตามกันเป็นคนที่หาเงินง่ายใช้เงินเป็นเก็บเงินเก่ง แล้วก็มีความสุข วันนี้ก็มาดามใช้ระบบการไลฟ์ผ่านคอมพิวเตอร์นะคะ ใช้ StreamYard เพราะว่าเดี๋ยวจะมีสไลด์โชว์ให้ดูติดใจ เพิ่งใช้เป็นเมื่อคืนแล้วก็แบบคนชอบกันมากนะคะ วันนี้ หลายๆคนมีปัญหา แล้วก็ อยากแก้ปัญหาแล้วไปเริ่มต้นในการหาคำตอบ มาดามจะบอกว่ามันไม่ใช่นะคะ แต่มันจะต้องเริ่มที่ยังไง มาคุยกัน ถ้าคุณพร้อมฟังแล้วนะคะ มาดามขอให้คุณพิมพ์เลข 9 ค่ะ เราจะได้ก้าวไปข้างหน้านะคะ แก้ปัญหา โดยที่ตัวอย่างที่มาดามจะหยิบยกเพื่อให้พวกเราเห็นภาพในวันนี้นะคะ มาดามจะเอาเรื่องของการรักษาเข่า ของตัวเองมาเปรียบเทียบให้พวกเราเห็นภาพนะคะ ถ้าใครไม่ทราบ มาดามเป็นทุกข์กับเรื่องของ การเจ็บเข่าปวดเข่ามาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว มันจะมีช่วงหนึ่งที่มาดามจะเงียบๆหายไปอ่ะ เพราะมันน้อยมากกับเรื่องของเข่านะคะ สวัสดีพี่นกค่ะ ใครอยากให้มาดามทักมาดามเลยนะคะ ดังนั้นวันนี้ เป็นตัวอย่าง ที่อยากให้มาเห็นชัดๆว่าเวลาเราจะแก้ปัญหาไม่ว่าเรื่องอะไร ตั้งแต่เรื่องของเงิน เรื่องของงาน รวมถึงเรื่องสุขภาพอ่ะ มันไม่ใช่การหาคำตอบ พุ่งไปหาคำตอบเลย คือไม่ใช่นะคะ ไลฟ์นี้ จะทำให้คุณเห็นว่าตอนที่เราจะแก้ปัญหาต้องทำยังไง โดยใช้เรื่องของสุขภาพมาเปรียบเทียบให้พวกเราฟัง พร้อมฟังและพิมพ์9ค่ะ ขอคนละ1แชร์นะคะ หลายๆคนทำงานแล้วก็อาจจะพิมพ์ไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ใครพิมพ์ได้ขอให้พิมพ์นะคะ แล้วก็ ถ้าการแก้ปัญหาไม่ได้เริ่มที่การหาคำตอบ แล้วเราควรจะเริ่มที่ไหน ใครรู้บ้าง ใครเดาได้พิมพ์1ค่ะ แล้วลอง พิมพ์มาดูว่าถ้าจะแก้ปัญหาไม่ใช่เริ่มที่การหาคำตอบ แล้วมันเริ่มที่อะไร ลองเดาเข้ามาค่ะ หัวเราะหัวใจและยิ้มกดได้นะคะ เป็นกำลังใจให้การกดเลย แล้วขอ1แชร์เท่านั้นค่ะ ไม่ต้องแชร์ซ้ำซ้อนเยอะแยะ ช่วงนี้เราจะเน้นการแบบยกตัวอย่าง พอเราใช้โปรแกรมเป็นแล้ว แล้วเราก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเห็นภาพมากขึ้น เวลาที่เราจะ บอกเล่าอะไรอะค่ะ มันจะได้แบบจับต้องได้มากขึ้นนะคะ มันน่าจะชัดเจนแล้วก็ดีกับพวกเรามากขึ้นกว่าแค่แบบนั่งฟังมาดามไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย อ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวดิฉันจะต้องไปรักษาเข่าต่อ ดิฉันจะขอพูดเลยละกันนะคะ การแก้ปัญหา เริ่มต้นที่ระบุปัญหาให้ได้ก่อน วันนี้ถ้าเราระบุปัญหาผิด เราจะไปผิดหมดเลยค่ะ เพราะว่าเราไปแก้โจทย์ที่มันไม่ใช่ เข้าใจเรื่องนี้พิมพ์1ยังไม่ได้แชร์แชร์ค่ะ หัวใจและยิ้มขอบคุณมากๆ ใครโกรธขอให้ นะคะทำมาค้าขึ้นทำอะไรคล่องตัวติดขัดตรงไหนขอให้ ไปต่อได้ การแก้ปัญหาเริ่มที่การระบุปัญหา เพราะถ้าระบุไม่ได้ว่าปัญหาคืออะไร คุณจะเสียเวลาในการหาคำตอบ เพราะคุณกำลังหาคำตอบที่จะไม่มีวันถูกต้อง และจะไม่มีวันแก้ปัญหาได้ เข้าใจพิมพ์หนึ่ง มีพี่นกพิมพ์อยู่คนเดียวเองว่ะ คนอื่นแอบฟังในที่ทำงานใช่ไหมพูด ใครแอบฟังในที่ทำงาน กดหัวใจเบาๆ ให้พอรู้กัน ดังนั้นวันนี้นะคะ เริ่มที่การระบุปัญหาให้ได้ก่อน เพราะพอเราระบุปัญหาได้แล้ว เราพยายามหาทางแก้ ปัญหามันถึงจะถูกแก้ แล้วมันจึงจะหายไป เข้าใจป่ะ ดังนั้น step แรกคือระบุปัญหาให้ได้ก่อน ปัญหาของเราคืออะไร แล้ว step ที่2คือหาสาเหตุ หาสาเหตุเพื่อที่จะไปแก้ที่รากของมัน เหมือนเวลาเราบอกว่าเรา ปวดเข่า ตัวอย่างของเรื่องนี้วันนี้คือปวดเข่านะคะ เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูด้วย ปวดเข่าเป็นอาการ แล้วมันส่งผลถึงปัญหาก็คือว่าเราใช้ชีวิตปกติไม่ได้เหมือนเดิม พี่นกอ่ะเป็นคนหนึ่งที่เห็นชัดๆ ในวันที่มาดามไปหาหมอ พี่นกกดจังที่พิมพ์อยู่เนี่ย ที่รูปโปรไฟล์ใส่หน้ากากเนี่ย คนเนี้ย มาดามเอาขึ้นจอให้ พี่นกอ่ะ เราเจอกันที่โรงพยาบาลวันที่มาดามไปหาหมอ แล้วมันก็เป็นเรื่องราวที่ว่าสุดท้ายแล้ว สาเหตุมันไม่ได้อยู่ตรงนั้น แล้วพอเราเจอสาเหตุเราถึงหาย นี่คือที่มาของไลฟ์ในวันนี้นะคะ ดังนั้นพี่นกเป็นพยานได้ว่าวันนั้นน่ะ พี่นกบรรยายดิ อาการมาดามดูใช้ได้เลยไหม เดินปกติไหม เราน่าจะเจอกันช่วงเดือนธันวา เดือนธันวาหรือเดือนมกรานี่แหละ น่าจะธันวา มาดามรู้สึกเสียเซลล์มากทุกคน เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เราเป็นคนที่บุคลิกดี เดินสง่า ใครๆก็ชม แต่ในวันนั้นน่ะที่เข่าเราเจ็บอ่ะ เราคือ อีเป๋ เราไม่มีความสง่าราศีเลยทุกคน แล้ว คนอื่นเขามองเราแบบสงสารน่ะ นั่นน่ะ ทำให้เราเสียเซลล์มาก อย่างไม่น่าเชื่อว่ากับแค่การปวดเข่า แล้วมันก่อปัญหาชีวิตคือเราสูญเสียความมั่นใจ เราไปไหนเรากลายเป็นคนไม่ปกติ ทุกคนจะมองว่าแบบ เป็นอะไร เป็นอะไรมากไหม คือ จากคนที่แบบดูมีความสามารถอะเราเสียเซลล์ไปเลย ใช่ไหมธันวาขอบคุณค่ะพี่นก เนี่ย วันนั้นเดี้ยงมากนะคะ เราไปเจอกันที่โรงพยาบาล พี่นกก็ไปหาหมอของพี่นก มาดามก็ไปหาพอดีเป็นที่เดียวกัน สวัสดีคุณอวัสดา สวัสดีคุณทองสุขนะคะ อ่ะ มาดามจะโชว์เลยแล้วกัน สักครู่นะคะ เดี๋ยวแชร์ให้ดู มาดามเปิดเลย นะคะ มันคือแบบนี้ทุกคน เนี่ย เห็นไหม คือเข่ามาดามอ่ะ นี่ถ่ายจากด้านหน้านะคะ เดี๋ยวจะให้ขึ้นจอใหญ่ แต่ให้ดูก่อนอธิบายก่อนว่า นี่คือยืนตรงนะเว้ย นี่ไม่ได้พักเข่า นี่ไม่ได้พักเข่า แต่เข่าข้างขวาค่ะ มันเหยียดไม่ได้ แล้วพอถ่ายจากด้านข้างก็จะเห็นชัดเลยว่างอ เดี๋ยวจะให้เห็นภาพเต็มๆนะคะ แล้วก็นี่เป็นไทม์ไลน์ว่าพยายามรักษามาตั้งแต่เดือนธันวาจนถึงมกรา มันก็ไม่ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาขึ้นจอใหญ่ เอาคอมเมนต์พี่นกลง เนี่ยทุกคนดูนะคะ นี่คือขามาดามเมื่อตอนเดือนกุมภา มาดามไม่ได้ยืนพักขานะคะ นี่คือยืนตรงพยายามเหยียดเข่าแล้ว มันไม่ยืด มันยืดไม่ได้ทุกคน แล้วมาดามก็เดินกระเพกอย่างเงี้ย นี่คือถ่ายด้านข้างก็ขาก็จะงอๆ ตั้งแต่เดือนธันวาถึงมกรา มาดามพยายามกายภาพด้วยเครื่องนะคะ ไปพบหมอแผนกกระดูกโดยตรง ซึ่งหมอก็บอกว่าเราไม่ได้เป็นอะไรมาก หมอบอกว่ากระดูกอ่อนตรงผิวสะบ้าเนี่ยอักเสบ ดังนั้นก็ให้กินยา นะคะ แล้วก็ให้กินพวกแบบที่มันเพิ่มน้ำในเข่า แล้วก็ให้พักไม่ให้ใช้เข่านะคะ สวัสดีคุณป่วยคุณกัญญาณัทนะคะ คุณอวัสดาและทุกๆคน ลำดับอาการก็คือเรากำลังพูดถึงเรื่องของการแก้ปัญหาโดยใช้สุขภาพของมาดามเป็นโจทย์ให้ดูนะ ลำดับอาการคือเมื่อเดือนพฤศจิกาทุกคน มาดามเข่าบวม รู้สึกขัดขัด แล้วก็ปล่อยไว้จนกระทั่งเดินไม่ปกติ มันก็บวมขึ้นเรื่อยๆ พอกลับมาบ้านได้พักเท้ามันก็ หาย ตื่นเช้ามาบวมใหม่ มันบวมหนักจนกระทั่งขาเหยียดไม่ได้ เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ได้ตามปกติ และแน่นอนค่ะทุกคนค่ะ ไปถึงจุดหนึ่ง รู้สึกตัวเองอายุ 60 คือนั่งพื้น นั่งยอง นั่งพับเพียบ คุกเข่า หรือจะงอเข่าก็ไม่ได้เลย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น กับมาดามฟินนี่ในวัยที่เพิ่งแตะหลักสี่ แต่ต้องใช้ชีวิตเหมือนคนอายุ 60 กว่า เห็นใจดิฉัน กดหัวใจให้ดิฉันหน่อย ยังไม่ได้แชร์แชร์หน่อย เรากำลังเปรียบเทียบการแก้ปัญหานะคะ กับเรื่องสุขภาพของมาดาม ยังไม่เคยเอามาแชร์ชัดๆ เพราะว่ารอรูป รอข้อมูลให้มันแบบจบ process ก่อน แล้วถึงเอามาแชร์ให้ฟัง ที่ไม่มีเวิร์กช็อปบ่อยที่หายไป เพราะว่าไปรักษาตัวเองตรงเนี้ย มันเสีย self มากจริงๆ อายุเพิ่งแตะเลข4 แต่ต้องใช้ชีวิตเหมือนคน 60 กว่า มันทำให้มาดามอ่ะ เข้าใจเลยว่าทำไมทุกที่ต้องมีลิฟต์ มาดามไปสถานีรถไฟฟ้าไหน สถานีรถไฟใต้ดินไหน แล้วไม่มีลิฟต์เนี่ย มาดามเดือดร้อนมากเลย ทำให้เราเข้าใจคนอื่นที่1พิการ2เจ็บป่วย3แก่ เราเห็นใจมนุษย์มากขึ้นจากการที่เรา ขาไม่ดีอยู่หลายเดือน ดังนั้นบทเรียนในเรื่องนี้ก็คือว่าก่อนที่คุณจะแก้ปัญหาใช่ป่ะ จริงๆต้องหา สาเหตุก่อน ซึ่งมาดามคิดไปเองว่ามันเป็นที่กระดูก เพราะทุกๆคนเราเคยได้ยินว่าถ้าปวดเข่าเข่าบวมมันก็คือต้องเป็นที่กระดูก เราก็ไปหาหมอกระดูก ดันด้นจนไปได้คิวคลินิกพิเศษ แต่ มันไม่หาย ตอนกินยามันก็คือหายปวดหายบวม แต่ขาก็คือยังเหยียดไม่ได้อยู่ดี ก็ยังเดินเป็นอีเป๋อยู่ดี ดังนั้น สำหรับเรื่องของการเงินน่ะ มาดามว่าหลายๆคนยังไม่ได้เคยหาสาเหตุว่าเราในวันนี้มันเดือดร้อน มันติดลบ มันเครียดเพราะอะไร มันเป็นที่พฤติกรรมการใช้เงิน มันเป็นที่ mindset มันเป็นที่การปฏิเสธไม่เป็น มันเป็นที่การไม่มีระเบียบ หรือเรารายได้น้อย หรือเราอะไร หรือเราไม่มีความรู้ หรือเราเป็นคนที่ไม่หัดเช็ค ข้อมูล ไม่เปรียบเทียบ ตัดสินใจเซเยสง่ายเกินไป ซื้อของง่ายเกินไป อะไรอย่างเงี้ย นี่คือการไม่หาสาเหตุ แล้วมันจะทำให้เราแก้ปัญหาไม่ได้ เข้าใจเรื่องนี้ พิมพ์ว่าเข้าใจให้มาดามดูหน่อยค่ะ พิมพ์ให้ชื่นใจหน่อยค่ะ นี่คือ เอาขามาให้ดูนะคะ จริงๆรูปมัน <laughs> โชว์ข้างบนไม่ได้ ตัดมาแค่ขาให้ดู แต่จะบอกว่า ร่างพังมากจริงๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเนี่ย วันนี้บ่าย 3มาดามก็มีนัดไปทำอีก รักษาอีก ก็เลย เอาวะ ถึงเวลาต้องโชว์ก็คือต้องโชว์ให้ทุกคนดูนะคะ อ่ะ สไลด์ถัดไป ทีนี้หายได้ยังไง เกิดจากนี่ค่ะ ถ้าใครติดตามมาดามตลอด มาดามจะมีคุณครูโยคะประจำตัว ก็คือคนนี้นะคะ ชื่อครูบุตร Healthy Living by บุตร ไปตามได้นะคะ เพจนี้ ใครที่จะ ดูแลสุขภาพ ออกกำลัง โยคะ มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายระบบย่อย ครูบุตรเก่งมาก เรื่องของระบบย่อยอาหารนะคะ ดังนั้นไปติดตามครูบุตรได้เนี่ยคือครูประจำตัวดิฉัน เรา ดูแลกันมา 2 ปี 3 ปีแล้วอะ มาดามแข็งแรงขึ้นก็เพราะครูบุตร ทีนี้ครูบุตรอะ เขาคลอดลูก ปรากฏว่าครูบุตรเองก็มีปัญหาเรื่องของอะไรรู้ป่ะทุกคน ให้นมลูกแล้วตัวเอียงกระดูกสันหลังคด ครูบุตรก็เลยได้ไปรักษา ที่มาดามกำลังจะพาให้ไปดูนะคะ คือมาดามต้องบอกตรงนี้เลยว่าเป็นความกรุณาของครูบุตรที่แนะนำไปให้ไปรักษาที่นี่ ไม่งั้นมาดามก็คือเป็นอีเป๋ไปแล้ว แล้วก็เป็นความกรุณาของอาริยะเวลเนสเซ็นเตอร์ที่ เขารักษาให้มาดามฟรี โดยที่แลกกับอ่ะถ้ามาดามหาย ให้เอามาเล่าให้ผู้คนฟัง เนี่ยมาดามรักษากับเขาตั้งแต่กุมภา2 เดือนเองทุกคนหายมาดามรอวันที่มาดามหายแล้วค่อยมาเล่าให้ฟัง ดังนั้นคนที่มาดามต้องขอบคุณคนแรกคือครูบุตรที่แนะนำไป คนที่2ก็คือเจ้าของคลินิกที่กรุณารักษาให้มาดาม จนมาดามหายแล้วก็มาเล่าให้ทุกคนฟังได้นะคะ นะครูบุตรแนะนำไปนะคะ เกิดอะไรขึ้นบ้าง นี่คือหน้าตาคลินิกนะคะอยู่ที่ตึก Q House ลุมพินีนะคะใครอยู่ใกล้ๆอยากแนะนำจริงๆให้ไปลองนะคะ ซึ่งเขาจะทำอะไรบ้าง วันที่มาดามไปค่ะ เขาก็จะเนี่ย สอบถามประวัติอย่างละเอียดนะคะแล้วก็ให้เราใส่ชุดของเขาแล้วก็ถ่ายรูป ถ่ายรูปจากทุกมุมเลยเราจะเห็นปัญหาจากแค่รูปถ่ายเราไม่ต้องเอ็กซเรย์เลยนะทุกคน คือเห็นชัดๆเลยอย่างเช่นเนี่ย ถ้ามาดามเผลอๆนะทุกคนจะเห็นเลยว่า มาดามคอเอียง เหมือนจะเอียงไปข้างเนี้ย ซึ่งมาดามไม่รู้ตัวแล้วปกติใช้มือถือมันเป็นแนวตั้งทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นชัดแต่ถ้ามาดามไลฟ์ผ่านคอมแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวทุกคนสังเกตดู มาดามเผลอๆก็จะคอเอียง แล้วตัวมาดามก็เอียงไหล่เอียง เอวก็เอียง กระดูกสันหลังก็คดทุกอย่างเห็นได้จากแค่รูปถ่าย จากนั้นนักกายภาพเขาก็จะตรวจ ด้วยมือ ตรวจด้วยมือนะคะแล้วก็มานั่งคุยอย่างเงี้ยเปิดตำรากายวิภาคศาสตร์ว่าสุดท้ายแล้วว่า ไอสิ่งที่เราเป็นอยู่อ่ะมันน่าจะคืออะไรวิเคราะห์หาสาเหตุแล้วก็วางแผนการรักษานะคะ ซึ่งปรากฏว่า เดี๋ยวอันนี้ให้ทุกคนดูรูปใหญ่ ดูนะมาดามไม่ได้เป็นที่กระดูก สรุปแล้ว อาการเข่างอแล้วเหยียดไม่ได้ของมาดามเกิดจาก ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ มันเป็นกล้ามเนื้อกับเส้นเอ็นค่ะทุกคน ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย คือเราเพิ่งรู้ว่าการปวดเข่าไม่ได้เป็นที่กระดูกอย่างเดียว เพราะมาดามมาไปออกกำลังแบบพิลาเตสนะคะวันหลังจะเล่าให้ฟังว่าพิลาเตสคืออะไรแล้วมันเกิดอาการผิดท่าใช้กล้ามเนื้อผิดท่านานๆ เกิดอาการที่เขาเรียกว่า hamstring ข้างหลังอ่ะ มันยึดแล้วมันไม่คลาย พอมันยึดแล้วมันไม่คลายมันดึงตรงตูดเนี่ย แล้วมันก็ดึง ข้างล่างดึงบนดึงล่างทำให้เข่างอ เข่างอนานๆเลือดลม ของเหลวมันไหลไม่สะดวกเข่ามันเลยบวม แล้วพอยิ่งเราบวมแล้วเราก็ไม่เหยียดขา กลายเป็นว่ากล้ามเนื้อส่วนอื่นๆน่ะมันได้รับผลกระทบไปหมดเลยค่ะ ดังนั้นเคสเนี้ยถ้ามาดามไปหาที่อาริยะเวลเนสเซ็นเตอร์มาดามก็จะไม่รู้ แล้วมาดามก็จะกินไอ้ที่กระดูกไขข้อ คอลลาเจน กลูโคซามีน ปวดก็กินยาแก้ปวดไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่หาย แล้วก็จะเดินเป๋ ถึงตอนนี้บทเรียนในเรื่องนี้ที่มาดามอยากจะบอกก็คือ ก่อนจะแก้ปัญหา หาสาเหตุก่อน เข้าใจเรื่องนี้กดหัวใจอีกครั้งค่ะ ยังไม่ได้แชร์ค่ะ อันนี้เอามาเล่าให้ฟังแบบเห็นภาพชัดๆเลยนะคะว่า เราคิดไปเองหลายเรื่อง เราอาจจะคิดไปเองว่าปัญหาของเราอ่ะ มันเกิดจากอันนี้ อันนี้ อันนี้ แล้วเราก็เลยไปหาวิธีแก้ตามที่เราคิด ว่าปัญหาของเรามันน่าจะเป็นอย่างนั้น กลายเป็นว่าเราไปหาคำตอบ ที่ถูกกับปัญหานะ แต่ ตัวตั้งต้นคือโจทย์หรือปัญหามันผิด เหมือนอย่างเคสเนี้ยมาดามไปทำถูกนะ มาดามไปหาหมอกระดูก แล้วเราก็ได้รับการวินิจฉัยรักษาแบบกระดูก เพราะเราคิดไปเองว่า เข่าเรามีปัญหาที่กระดูก พอเราตั้งต้นว่ามันเป็นกระดูก ก็เลยไปหาหมอกระดูก ก็ได้รับการรักษาแบบกระดูก ซึ่งถูกหมด แต่ประเด็นคือโจทย์ผิด พอมันเป็นอย่างนี้ค่ะ เขาเรียกว่าได้ second opinion มาดามบอกเลยนะ <laughs> ถ้าเป็นเรื่องสุขภาพการแพทย์ กรุณาหาหมออย่างน้อย2หรือ3คน เพราะบางทีไม่ใช่หมอผิด เราอะผิด พอเราคิดผิดไปเองอะเราก็จะไปเล่าให้มันพยายามเป็นไปในทางนั้นนะคะ กลายเป็นว่าเคสเนี้ยเข่ามาดามไม่ได้เป็นที่กระดูก แต่มันเกิดสาเหตุแรกเลยอะจากกล้ามเนื้อเส้นเอ็นไอแฮมสตริงอะ มันใช้ผิดท่าอย่างต่อเนื่องจนมันยึดแล้วมันไม่คลาย ทำให้ดึงบนดึงล่างแล้วเข่างอ เข่างอนานๆเข่าก็เลยบวม เนี่ยมันคือสาเหตุแบบนี้นะคะ ทีนี้หลายๆคนอาจจะถามว่าแล้วมันรักษายังไงต่อ นี่คือวิธีการรักษามาดามแชร์ให้ดูนะคะ ถามว่าค่ารักษา สูงไหม ด้วยความที่ที่นี่อยู่ที่สาทรเป็นห้องส่วนตัว ไปทีนึงอย่างน้อยต้อง 2-3 ชั่วโมง แน่นอนว่า ไม่ถูก มาดามถึงได้บอกว่าขอบคุณครูบุตรและอาริยะเวลเนสเซ็นเตอร์นะคะ ที่ กรุณาให้มาดามไปรักษาฟรีแล้วจนหาย เขาบอกให้หายก่อนแล้วค่อยมาเล่าให้ฟังนะคะ ใครที่ไม่ได้มีข้อจำกัดในเรื่องเงิน แล้วมีญาติผู้ใหญ่ป่วย เจ็บนั่นเจ็บนี่แล้วรักษาที่ไหนไม่หาย มาดามขอให้คุณลองพาไป เพราะตอนตรวจฟรี หรือสมมุติว่าคุณมีงบ มาดามพูดอย่างนี้เลยนะ สมมติว่าคุณมีงบประมาณสัก10,000อย่างน้อยที่สุดอะไปหาเขา และให้เขาวินิจฉัยรักษาครั้ง2ครั้ง3ครั้งแรก หลังจากนั้นน่ะ คุณไปรักษาต่อที่อื่นที่มันถูกกว่านี้ได้ แต่ถ้าไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงิน แนะนำว่าไปที่นี่เลย เพราะว่า มาดามใช้คำนี้นะ เราหลีกเลี่ยง ที่เราจะไม่ต้องพิการโดยไม่จำเป็น คุณคิดดูดิถ้าเกิดว่ามาดามไม่ไปแล้วก็รักษาตามที่ตัวเองคิด แล้วหมอก็ไม่ได้ผิดนะแต่มาดามก็จะไม่หายแล้วมาดามก็จะกลายเป็น มาดามเป๋ เข้าใจป่ะ ดังนั้นถามว่าทุกครั้งที่มาดามไปอย่างเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวบ่าย 3มาดามมีนัดเนี่ย อันดับแรกก็คือไปเข้าโดมอันนี้ก่อนนะคะ ไปเข้าโดมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อินฟราเรด เราต้องนอนคว่ำแบบนี้ด้วยนะ เพื่อเอาเหงื่อออก ถามว่าทำไมต้องเอาเหงื่อออก กล้ามเนื้อเราเวลามันเครียดมันตึงอะค่ะมันมี สารอะไรไม่รู้อะมาดามจำชื่อไม่ได้ มันจะต้องผ่อนคลายตรงนั้นออกไปก่อนออกมาทางเหงื่อสารพิษต่างๆนะคะความเครียดต่างๆออกมาทาง เหงื่อ แล้วก็ ด้วยความที่มันร้อนนะคะก็จะทำให้กล้ามเนื้อมันผ่อนคลายพอมาขั้นที่2คือรักษาด้วยกายภาพด้วยมือ มันก็จะง่ายขึ้นที่นี่จุดเด่นของเขาคือการที่นักกายภาพมานวดด้วยมือเป็นหลักนะคะ เครื่องคือใช้น้อยมากเครื่องคือใช้ตอนที่เราแบบว่าโดนจนน่วมแล้วอะแล้วเขาก็มาบอกว่า ติดเครื่องให้นิดนึงผ่อนคลายแต่ถ้าเราไปกายภาพที่อื่นส่วนใหญ่เขาจะติดเครื่องให้เราใช่ป่ะ ใครเคยไปกายภาพบ้าง พิมพ์เคยหน่อยค่ะ ไม่ว่าคุณจะออฟฟิศซินโดรมหรือส่วนไหนก็ตามนะคะ มาดามจะบอกว่า หลายๆครั้งที่เราปวดนั้นปวดเนี่ยมันเป็นเรื่องของโครงสร้างมันเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อโดยที่เราไม่รู้ตัวถ้าโครงสร้างกล้ามเนื้อไม่ดีกระดูกก็จะไม่ดีค่ะ ดังนั้นน่ะที่อื่นส่วนใหญ่เขาจะแปะเครื่อง แต่ที่นี่จุดเด่นและที่ว่าทำไมราคาสูงกว่าเพื่อนเนี่ยคือนักกายภาพจะลงนวดให้เราแบบนี้เลย ถ้าใครชอบนวดหนักคือที่สุดของที่สุดของแจ้ ไม่เคยเจอนวดหนักที่ไหนแบบนี้แต่มันไม่ได้หนักแล้วไม่ดีนะ เพราะทุกคนที่จะมาจับตัวเราต้องจบกายภาพบำบัดเท่านั้นต้องรู้เรื่องกล้ามเนื้อต้องรู้เรื่องกระดูกเท่านั้น จะไม่ได้ว่าจบ การนวดแผนไทยนะคะจบ กายภาพบำบัดมาจริงๆดังนั้นจุดเด่นของที่นี่คือกายภาพด้วยมือค่ะ เครื่องเนี่ย คือแค่ส่วนประกอบนะคะ บำบัดเสร็จรักษาเสร็จทุกครั้งจะต้องจบด้วยการออกกำลังค่ะเพราะการออกกำลังกายคือการป้องกัน ส่วนหนึ่งที่เรากลับมาปวดนั่นปวดนี่บ่อยๆเพราะ พฤติกรรมท่าทางของเราอ่ะมันทำอะไรซ้ำๆแล้วมันทำร้ายกล้ามเนื้อ หรือเอ็นแถวๆนั้นดังนั้น ทุกครั้งที่ไปจะต้องมี3ขั้นตอนคือบำบัดด้วยเครื่องโดมอินฟราเรดรักษาด้วยมือโดยนักกายภาพและจบด้วยการป้องกันคือมีท่าออกกำลังกายนี่คือทุกครั้งมาดามจะโดนแบบนี้นะคะซึ่งตอนนี้รักษามา10ครั้ง ในประมาณสัก2เดือนนิดๆเกิดอะไรขึ้นอ่ะทุกคนดู เนี่ยค่ะ จากขาที่มันหงิกงอ เนี่ยคือไม่ได้พักขานะ มันงอเองพยายามเหยียดแล้ว จริงๆในครั้งสองครั้งแรกอ่ะมันก็ค่อยๆดีขึ้นแล้วค่ะแล้วเนี่ยคือล่าสุดก็คือตรงแล้ว ตอนเดือนกุมภาพยายามเหยียดไม่สามารถเหยียดได้เหยียดคือร้องกรี๊ดเลยนะ แล้วจับตรงไหนก็ไม่ได้เลยเพราะมันปวดไปหมดอะค่ะ แล้วพอยิ่งเราไม่กล้าลงน้ำหนักข้างขวา ข้างซ้ายก็จะเริ่มทยอยพังไปด้วยทุกคนนึกออกไหมเราไม่กล้าลงน้ำหนักขวา ขาซ้ายก็จะรับงานหนักอย่างเงี้ยค่ะดังนั้น นี่แหละ คือถ้าไปเจอสาเหตุรักษาถูกโรคนะคะแป๊บเดียวอ่ะมันหาย ดังนั้นแนะนำจริงๆว่าถ้าใครไม่ได้ติดเรื่องงบนะคะมีญาติผู้ใหญ่ปวดนั่นปวดนี่หรือว่า เกิดอาการเริ่มเดี้ยงหงิกงอหรือแม้แต่ตัวคุณเองอ่ะ ไปเหอะ มันเป็นการลงทุนที่คุ้มจะว่าขายของให้เขาก็ยอมรับเพราะว่ามันดีจริงๆอ่ะฝากร้านให้เขานะคะเพราะว่า เขาไม่เคยเร่งรัดให้มาดามมา ลงโฆษณาให้เขาเลย รอจนกว่าจะหายแล้วค่อยมาพูดถึงให้เขาก็ได้นะคะดังนั้นวันนี้มาดามกล้าพูดถึงให้เขาแล้วเพราะว่ามาดามหายจริงนะคะที่อยู่ก็คืออยู่ที่ตึก Q House ลุมพินีนะคะสามารถนั่ง MRT มาลงที่ลุมพินีได้ เปิดทุกวันค่ะ 10 โมงถึง 2 ทุ่มจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เสาร์อาทิตย์ 9 โมงถึงทุ่มหนึ่ง มีเพจชื่อนี้ค่ะ Ariya Wellness Center นะคะเป็นภาษาอังกฤษไปดูได้ เบอร์โทรติดต่อก็นี่เลย 026777166 ถึง 7 นะคะโทรไปเพื่อนัดก่อน ตอนตรวจร่างกายไปครั้งแรกคือฟรี ดังนั้น มาดามว่าเอาแบบ ได้รักษาแน่ๆนะ มีงบเข้าไป 9,000 10,000 ไปรักษาไปตรวจครั้งแรกอะฟรีแล้วไปรักษากับเขาอะค่ะ สัก 2-3 ครั้งก่อนแล้วคุณค่อยไปกายภาพแถวบ้านก็ได้แต่อย่างน้อยที่สุด มาดามเชื่อในการวิเคราะห์อย่างละเอียดของที่นี่ว่าเขาไม่ปล่อยผ่าน แล้วครั้ง2ครั้งแรกที่แบบคุณไปเจอนักกายภาพเอามือลง กับตัวคุณจริงๆอะแล้วคุณจะรู้เลยว่ามันไม่เหมือนการไปนอนแล้วเขาติดเครื่องแล้วก็ติด จริงๆนะคะดังนั้นวันนี้ก็ เอามาเล่าให้ฟัง เป็นตัวอย่างว่าเวลาเรามีปัญหาอะไร step แรกไม่ใช่การหาคำตอบ step แรกคือการระบุปัญหา ระบุให้ได้ว่าปัญหาคืออะไร แล้วสาเหตุคืออะไร แล้วค่อยวิ่งไปหาคำตอบค่ะ ไม่งั้น คุณอาจจะได้คำตอบที่ถูกกับปัญหาแต่ปัญหานั้นผิด มันผิดนี่ตัวตั้งต้นแล้วปัญหาจะไม่หายไป จึงอยากชวนให้ทุกคน ใจเย็นตั้งสติ คิดก่อน สิ่งที่เราเป็นคืออาการหรือปัญหา แล้วปัญหาคืออะไร แล้วสาเหตุคืออะไร แล้วค่อยไปหาคำตอบนะคะ กับเรื่องเงินเดี๋ยววันหลังมาดามมาขยี้ให้ละเอียดอีกครั้ง ตอนนี้ได้เทคโนโลยีใหม่ในการ ไลฟ์แล้วมีสไลด์ขึ้นทำให้การสอนมันปุ๊บปั๊บเห็นภาพชัดขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะมา พยายามทำไลฟ์คุณภาพแบบนี้ให้ทุกคนได้เรียนรู้ในเรื่องของเงินในเรื่องของธุรกิจเรื่องของอื่นๆอีกนะ ชอบไหมคะ มาดาม จากนี้ไปอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากจะมาทุกครั้งด้วยภาพตัวอย่าง ภาพประกอบเคสประกอบเพื่อให้พวกเราอ่ะได้เห็นอะไรมากขึ้นคือเราไลฟ์ด้วยมือถือมาตลอดเนี่ยมันจะได้แค่การพูดไงแต่ถ้าเรามีอย่างเงี้ย เราไม่ต้องยาวแต่ทุกคนเห็นภาพ น่าจะดีกว่า ชอบไหมคะชอบพิมพ์ชอบกดหัวใจรัวๆแล้วแชร์ให้มาดามหน่อยหนึ่งครั้ง ประชาสัมพันธ์ครั้งสุดท้าย พรุ่งนี้ขึ้นราคาแล้วนะคะ วิชาธุรกิจที่ชีวิตจริงเป็นคนสอนเขียนโดยพี่ปิ๊กเจ้าของเพจ Trick of the Trade พิมพ์เลขนี้นะคะ265วันนี้ส่งฟรีวันสุดท้ายเพราะว่าโปรของไปรษณีย์ไทยเขาจะหมดแล้วมาดามก็ต้องขึ้นราคาตามค่าส่ง265พิมพ์มาค่ะจะพิมพ์ในนี้หรือ inbox ก็ได้ วันนี้เล่มนี้นะเมื่อวันศุกร์ออกไปวันเดียว300เล่ม เพราะว่าคุณต่อที่เป็นเจ้าของ เพนกวินอ่ะชาบูเพนกวินอ่ะ เอาไปรีวิว พี่ปิ๊กคนเขียนบอกว่าวันศุกร์วันเดียว300เล่ม นั่นทำให้คนที่สั่งวันอาทิตย์วันจันทร์ที่ผ่านมาได้เลขส่งช้าหน่อยเพราะวันศุกร์วันเดียวออกไป300เล่มนะคะทุกคนที่สั่งเข้ามา วันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารเนี่ยใจเย็นนิดนึงได้เลขส่งช้าเพราะว่าเจอคุณต่อเพนกวินชาบูเข้าไป วันศุกร์ออกไปวันเดียว300เล่ม คำนิยมโดยพี่หนุ่มมันนี่โค้ชคำนิยมโดยคุณรวิทย์นะคะศรีจันทร์ Mission to the Moon คำนิยมโดยอาจารย์เกวดีมารุมุระอาจารย์จุลาที่สอนเรื่องกลยุทธ์การตลาดใน ธุรกิจของบริษัทญี่ปุ่นนะคะพิมพ์265ในนี้หรือ inbox วันสุดท้ายที่ได้ราคา ส่งฟรี ไปแล้วค่ะเดี๋ยวมาดามต้องเตรียมตัวไป ทำกายภาพต่ออย่าลืมนะ ก่อนจะแก้ปัญหา ระบุปัญหา หาสาเหตุแล้วถึงจะได้คำตอบที่ถูก ไม่ใช่บอกว่าตัวเองมีปัญหาแล้วปัญหาคืออะไรยังไม่รู้สาเหตุคืออะไรที่แท้จริงยังไม่รู้แล้วก็วิ่งเร่ไปหาคำตอบคุณจะไม่เจอคำตอบ หรือเจอคำตอบ ก็อาจจะถูกกับปัญหาแต่ปัญหานั้นเป็นปัญหาที่ผิด ก็คือเสียเวลา ไปแล้วค่ะขอบคุณทุกคนเลย ขอบคุณก้อยคุณพัฒนี่นะคะคุณป่วยใช่ไหมและทุกๆคนเลยนะคะที่คอมเมนต์มา ยินดีมากๆเนี่ยเห็นไหมคุณ ก้อยนะคะกฎชพันธ์บอกสั่งเรียบร้อยแล้วดังนั้นใครยังไม่ได้สั่งรีบสั่งเลยสั่งวันนี้โอนวันนี้ตัดยอดวันนี้นะคะสำหรับราคาส่งฟรีพิมพ์เลข265แล้วก็เมื่อวานใครดูไลฟ์แล้วอยากได้สไลด์นะคะเรื่องของการสร้างตัวตน บนโลกออนไลน์เพื่อสร้างรายได้จากสิ่งที่ทำอยู่ให้คุณ inbox ไป รหัสลับคือ ง่ายมาก ใครดูไลฟ์เมื่อคืนอยากได้สไลด์นะคะทัก inbox พิมพ์คำว่าง่ายมากแล้วคุณจะได้รับ ฟรีๆบ๊ายบายค่ะ ไปเตรียมตัวก่อนแล้วไว้เจอกันอีกนะคะคืนนี้ไม่น่าจะมาไลฟ์คืนนี้จะ อัดคอนเทนต์บางอย่าง เราไว้เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ